280S W108 ไฟหน้าแตกหนึ่งข้างต้องเปลี่ยน ด้านข้างโอเคสีต้องทำต้องเก็บ สีต้องเก็บทั้งคันคิ้วอยู่ครบ ไฟท้ายเล็กเดิม ทะเบียนขาด <coughs> โดยรอบโอเค เก็บสีใหม่จบ <coughs> ภายในเบาะ ต้อง เก็บรายละเอียดใหม่ เพดานโอเค พื้นภายในมีผุ พื้นภายในมีผุ ไม่น่าเกลียด เบาะคู่หน้าต้องเก็บ ประตูหลังปิดสนิทดีประตูหน้าปิดสนิทดี คอนโซลหน้ามีแตก โอเคพื้นหน้า มีผุ เล็กน้อย พื้นฝั่งคนขับ โอเคมีรู ต้องเก็บ ประตูด้านในฝั่งคนขับ โอเคนวมในมีถอดออกดูว่าผุมากไหมหูช้างยังใช้ได้โอเค ทีนี้มาลองติดเครื่องดูกัน ติดเครื่องดีเซลต้องเผาหัว โอเคลองดู ใช้สวิตช์กด สตาร์ทเครื่อง ไม่ติดหนึ่งครั้งต้องเผาหัวประมาณ2 ครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้งลองดู โอเคเครื่องติดเรียบร้อย กระจกมองข้างไม่เดิมใส่ของญี่ปุ่นแล้ว <coughs> โอเค คิวรอบคันอยู่ครบ